เพราะว่า on air ไปแล้วเนาะสองตอน
ค่ะ
กระแสเป็นยังไง
กระแสตอบรับดีมากค่ะ ก็แฟนๆชอบแล้วก็ คนนอกด้อมก็มารุมดูแล้วบอกว่าแบบเฮฮาสนุกเบาสมองดีค่ะ ก็รู้สึกดีเพราะว่าทำให้หลายๆคนได้แบบ happy ในช่วงวันหยุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อิงฟ้านะคะเป็นยังไงบ้าง
ก็จริงๆต้องบอกว่า ก่อนหน้านี้เราก็เล่นแบบดราม่าไปเยอะ พอเรื่องนี้มาก็ทำให้เหมือนแบบตั้งแต่ EP แรกก็คือคนเซอร์ไพรส์ว่าเฮ้ยจริงๆเราก็เล่น comedy ได้นะ เพราะเรื่องนี้ก็คือเหมือนเป็นเรื่องแรกของใครหลายๆคนในเรื่องนี้ด้วยก็ผ่านเขาเรียกว่า โดนเซอร์ไพรส์กับแฟนๆหรือว่าคนนอกด้อมอย่างที่บอกไปก็คือเหมือนแบบแต่ละฉากที่ก็จะมีฉากบางฉากที่เป็นไวรัลแล้วก็คนเอาไปแชร์กันหลายซีนอยู่ก็หายเหนื่อยเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้เราก็ใช้ระยะเวลาในการถ่ายค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
character ของแต่ละคนเป็นยังไงบ้างคะ
ว้า
ก็ จะมีความแปลก ความตลก ความ เขาเรียกว่า character ค่อนข้างชัดมากๆ น่าจะเป็นเรื่องที่เป็นคู่ยูริที่เยอะด้วยในซีรีส์เรื่องนี้ แล้วก็ คือคนที่ดูสามารถเลือกเสพได้เลยว่าชอบคู่แบบไหน ชอบความแปลกแบบไหน ความทะเล้นแบบไหน แต่ละคนก็คือ character ไม่ซ้ำกัน ก็มีเสน่ห์แตกต่างกันไปค่ะ
ไม่แปลกไม่ได้หรอกครับโดยต้องแปลก
บรรยากาศการทำงานเป็นไงเพราะว่าสาวๆต้องมาอยู่รวมกันเยอะขนาดนี้เลย
ไล่เลยไหม เป็นไงมั่ง
ใครอยากเข้ามา
ได้ ครับ
อยากเข้ามาพูดเลยค่ะ
บรรยากาศได้เลยค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับหนูก็มันก็ดูวุ่นวายดี เพราะว่าเหมือน ด้วยความเป็นมิสแกรนด์กันทุกคนนะคะ มันก็จะมีเรื่องเมาส์มีเรื่องคุยกันจุกจิกจักแจ๊กกันทุกๆวันในการที่มาถ่ายที่กองนะคะ ก็สนุกเฮฮาค่ะ มีความวุ่นวาย มีความแบบพี่ตามคนนู้นคนนี้หาย คนนี้ตามคนนั้นหาย ก็ สนุกดีค่ะ
คล้ายๆกันค่ะ เพราะว่าจริงๆ เราเจอหน้ากันแทบจะทุกอาทิตย์เลยค่ะ แล้วก็นอกเหนือจากงานที่กองก็จะมีงานอื่นๆด้วยที่ยังเจอกันค่ะ ก็ชอบค่ะบรรยากาศกองแบบนี้
ก็สนุกสนานค่ะเฮฮาทุกคนก็มีอะไรมาเมาท์มอยจอยๆกันอยู่ทุกวันค่ะ เป็นการแบบเติมพลังให้กัน
น่ารักค่ะ
น่ารักค่ะ
ค่ะ ก็รู้สึกว่าไม่เหงาค่ะ เพราะว่าได้เจอกันแทบจะทุกวันอยู่แล้ว แล้วก็รู้สึกอิ่มท้องค่ะ ขอบคุณ food support จาก ทุกๆด้อมด้วยนะคะที่ส่งมาให้กัน
แบบ เร็วๆค่ะ สนุกค่ะ สนุกค่ะ ทั้งในซีนนอกซีนก็สนุกค่ะกองนี้ค่ะ
ค่ะ สนุกเหมือนกันค่ะ แล้วก็อร่อยอิ่มท้องทุกวันค่ะ กลับบ้านนอนหลับสบายค่ะ
มาดามค่ะ
ค่ะตอบโจทย์ค่ะ ก็สนุกดีค่ะ อะไรใหม่ๆค่ะ ใช่ค่ะถูกค่ะ
ข้าวโพดเป็นไง
ค่ะ
ก็เหมือนได้กลับมาเข้ากองอีกครั้งค่ะ ตื่นเช้ามาขึ้นหน้า กินข้าวพร้อมกันทำกิจกรรมด้วยกันกลับดึกพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตื่นเช้าวนอีกทีนึงมาขึ้นหน้าพร้อมกันต่อเนาะเหมือนเข้ากองดี
เธอเองมาลูก
ก็เหมือนมาทดลองเป็นคนใหม่ค่ะ เพราะว่าทุกคนในบทก็เป็นคนใหม่หมดเลยค่ะทำให้ได้เห็นเพื่อนๆในลุคที่ตลกขึ้นก็เหมือนหนูมา enjoy ค่ะ
โอเคค่ะ อ่ะตอนแรก
ก็เหมือนกันค่ะสนุกค่ะ ได้ลองทำอะไรที่ไม่ได้เป็นตัวเองเท่าไหร่ <laughs> หมายถึงว่าเป็น character ที่ไม่เหมือนตัวเองมันก็ได้ลองดู
ไกลตัว
ไกลไกลตัวค่ะใช่ แล้วก็รู้สึกว่าสนุกสนานเวลาเห็นเพื่อนๆแบบเป็นคนตลกค่ะ
ค่ะสำหรับพัดก็สนุกค่ะ ดีใจที่ได้มาเจอทุกคนก็สนุกด้วยกันมันดีค่ะ ทุกวัน
ข้างหลัง
ข้างหลัง อ๋อมีข้างหลังด้วย
เลิศเลิศเลยแหละ เลิศเลยค่ะเพราะว่าปกติแล้วไม่ใช่คนแบบนี้ แต่ว่าในเรื่องก็คือพลิก character เลยนะคะก็ทำให้พี่ๆน้องหลายคนตกใจค่ะ ก็เป็นการเซอร์ไพรส์ใช่ก็ดูด้วยนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าแบบ character หนูมันค่อนข้างที่จะ ชอบแย่งซีนนะคะดูจากสี่ชุดแล้วพี่น่าก็จะเห็น ประมาณนี้ค่ะ
หลังจากนี้มันจะมีความเข้มข้นสนุกสนานมากขึ้นกว่าเดิมไหมคะว่าเปิดมา2 EP แล้วคนก็รู้สึกแบบโอ้ เลยคาดหวังว่าหลังจากนี้มันจะต้องมากกว่านี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
หนูว่าเรื่องมันจะค่อยๆ แบบเริ่มมีงานเข้ามาแล้ว เพราะว่า EP แรกก็เหมือนเป็นการเปรยเส้นเรื่องก่อน ส่วน EP 2 ก็เป็นการแนะนำแต่ละตัวละครที่เข้ามาออดิชั่นในบริษัทเราอะไรเงี้ย ส่วน EP 3เนี่ยมันจะเริ่มรับ job แล้ว ทีนี้แต่ละ job มันจะมีความแปลก แล้วก็แต่ละคนจะได้แสดงเขาเรียกว่า บทบาทด้านการแสดงมากขึ้นด้วย ทักษะด้านการแสดงอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเริ่มสนุกขึ้น เชื่อว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีมีมมีอะไรเงี้ยให้คนได้ไปเล่นไป cover กันแน่นอนค่ะ
พอเห็นบทบาทน้องๆเซอร์ไพรส์ไหมคะแต่ละคน
เซอร์ไพรส์ค่ะ จริงๆก็เซอร์ไพรส์ตั้งแต่ EP แรกเลยที่เราเริ่มถ่ายกันอะไรเงี้ยเพราะก็ไม่คิดว่าแต่ละคนจะเล่นได้ เพราะว่าความที่ แต่ละคนจะเป็นนางงามอ่ะมันมาจากนางงามอะไรเงี้ย การเล่น comedy คือมันต้องไม่ห่วงสวยเลยอ่ะซึ่งแต่ละฉากมันถ้าใครที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเก๊ๆกังๆหรือกลัวอะไรเงี้ยมันจะดู drop ทันทีในซีนนั้น ซึ่งทุกคนก็ไม่มีใครยอมใครก็ใส่สุดแล้วก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันค่ะ
ชาลอตล่ะคะ
ฮะ
อ่ะแฟนในด้อมดูเราเยอะอยู่แล้ว อยากตกแฟนนอกด้อมมาดูเนี่ย คิดว่าทำไมไม่ควรพลาดเรื่องนี้
หนูเหรอ
เลือกถูกตัวซะด้วย
ก็ถ้าอยากเบาสมองเบาแบบเขาเรียกว่าคลายความเครียดอะไรอย่างเงี้ยได้หัวเราะได้ยิ้มก็มาดูซิทคอมพวกเราได้นะคะ อาจจะมีความแบบ เอ๊ะเอ๊ะงงงๆบ้างก็ดูๆให้เป็นสีสันของชีวิตไปละกันนะคะ ทุกคนค่ะก็มาดู Unlimited Love กันเยอะๆนะคะ เปิดใจดูพวกเราสาวงามทั้งหลายได้ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราไม่ใช่คนขี้เมานะคะ เมื่อกี้ที่พูดมา
อ่ะฝากเลยฝากเลยเพราะเดี๋ยวต้องไปเข้าซีนสำคัญต่อกันแล้วเนาะ
ได้ดูยังไงที่ไหนยังไงบ้างคะ
ได้ค่ะ ก็ฝากซีรีส์ Unlimited Love ไปด้วยนะคะ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละ นะฝากซีรีส์ Unlimited Love ไปด้วยนะคะ ซึ่งก็อีกไม่กี่วันนี้วันเสาร์นี้ก็จะได้ดูแล้วสำหรับ EP 3 นะคะ ดูได้ทางช่องทาง MGI Beyond นะคะ ทุกวันเสาร์เวลา 2 ทุ่ม แล้วก็มีเวอร์ชัน uncut ด้วยค่ะ
One Grand VIP ค่ะ
อินเสิร์ตค่ะ